คุณผู้ชมครับผืนป่าตะวันตกของประเทศไทยมีพื้นที่กว้างใหญ่และมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับทั้งป่าไม้และสัตว์ป่าโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีทางอุทยานแห่งชาติ เขาเขาใช้วิธีดึงชาวบ้านที่มีพฤติกรรมเป็นพรานป่าครับ เข้าร่วมงานกับเจ้าหน้าที่ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็มีรายได้จากกิจกรรมท่องเที่ยวด้วยนะครับจนสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมชาวบ้านจากการเป็นผู้ล่ามาเป็นผู้อนุรักษ์ที่สำคัญคือทำให้ปัญหาลักลอบล่าสัตว์ป่าในผืนป่าตะวันตกลดลงอย่างต่อเนื่องครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมมีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอสังขละบุรีและอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับมีพื้นที่เนี่ยเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตรหรือกว่า เก้าแสน ไร่นะครับสภาพป่าสมบูรณ์อยู่รอบเขื่อนเขาแหลมและมีสัตว์ป่าหลายชนิดคุณผู้ชมครับที่อาศัยในผืนป่าแห่งนี้ สภาพป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเป็นป่าเบญจพรรณนะครับมีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นคล้ายป่าดงดิบความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ทำให้มีสัตว์ป่ามากกว่า สองร้อยหกสิบ ชนิดนะครับ อย่างเช่นเสือโคร่งช้างเสือดาวเสือไฟเสือดำ เสือลายเมฆเลียงผากวางเก้งหมีควาย ในอดีตมีปัญหาการล่าสัตว์ในพื้นที่อุทยานตามวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาอาศัยรอบพื้นที่อุทยานครับทางอุทยานแห่งชาติเขาแหลมจึงนำชาวบ้าน ที่มีพฤติกรรมเป็นพรานป่า เข้ามาร่วมงานกับอุทยานนะครับด้วยการมาเป็นลูกจ้างเพื่อช่วยงานให้บุคคลเหล่านี้มีรายได้โดยอาศัยความชำนาญในพื้นที่อย่างเช่นช่วยลาดตระเวนป่าและยังนำชาวบ้านส่วนหนึ่งเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมการท่องเที่ยวเพื่อให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้ลดการบุกรุกและล่าสัตว์ในป่าด้วย ปัจจุบันมีชาวบ้านเข้าร่วมหลายสิบคนนะครับคุณผู้ชม ขณะเดียวกันครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ได้นำเทคโนโลยีกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าเข้ามาใช้ในการถ่ายภาพสัตว์ป่าด้วยนะครับและรวมถึงผู้บุกรุกเพื่อรวบรวมข้อมูลจำแนกสัตว์ป่าแต่ละชนิดที่พบพื้นที่ที่พบพฤติกรรมผู้บุกรุก เพื่อวางแผนอนุรักษ์และลาดตระเวนนั่นเองปรากฏว่าปัญหาการล่าสัตว์ป่าลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับมีข้อมูลน่าสนใจครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบการล่าสัตว์ป่า ยี่สิบเก้า คดีครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลดลงเหลือ หก คดี ปี สองห้าหกสาม เหลือ สาม คดีล่าสุดปีนี้ สองห้าหกสี่ พบเพียง หนึ่ง คดี ไปฟังอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม และชาวบ้านที่ร่วมโครงการพูดถึงเรื่องนี้กันครับ
เรานอกจากที่จะใช้กฎหมายบังคับแล้วเนี่ยเราก็ต้องคล้ายๆกับว่า ต้องทำให้ชุมชนหรือว่าคนในกลุ่มที่อาจจะใช้วิถีชีวิตดั้งเดิมเนี่ยฆ่าป่าล่าสัตว์เนี่ยให้เขาเปลี่ยนจาก วิถีชีวิตมาเป็นมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เราก็มีโครงการที่จะเอา ชาวบ้านชุมชนที่อยู่รอบๆเนี่ย มามีรายได้มาเป็นลูกหาบมาช่วยมาเป็นมัคคุเทศก์ในการนำนักท่องเที่ยวเดินป่าอย่างเช่นขึ้นเขาสันนอกวัวอย่างเงี้ยนะครับหรือบางรายเนี่ยเราก็จ้างมาเป็นเจ้าที่ประจำเลยเราก็มีเลยก็มีเมื่อก่อนก็เขาเคยมีอาชีพเป็นพรานนะครับก็มาทำงานกับเราเราก็จะรู้ ขั้นตอนกระบวนการของของเขาเป็นอย่างดีอันนี้ก็ถือว่าเกิดประโยชน์กับเรานะครับ พอมีการจ้างงานมีรายได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็จะ ลดในการที่จะเข้าไป ล่าสัตว์ตัดไม้ทำลายป่านะครับก็อันนี้ก็ถือว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เราช่วยชุมชนในการให้เขาให้เขามีรายได้
ก็อุทยานมันก็มี นะคอย โครงการอะไรให้ชาวบ้านอยู่กับป่าก็ออกมาเรื่อย รณรงค์ไม่ให้ล่าสัตว์ป่าอะไรเงี้ย มีครับ
ชาวบ้านชาวบ้านตัวพี่ต้อยเองครับ ได้มีส่วนช่วยยังไงบ้างพี่ ช่วยแจ้งเบาะแสช่วยแจ้ง
ก็ใช่ใช่ใช่ก็คือเมื่อก่อนก็คือรณรงค์ว่ามันพอได้แล้วมันหมดเวลาที่จะไปหาของของป่ากินแล้ว ทีเนี้ยงานมันก็มีใช่ไหมรถกับข้าวมันก็ถึงบ้านเราแล้ว หมูไก่ก็มีทุกวันละรถกับข้าวมา อืม
ในพื้นที่ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีแล้วนะ
น้อยครับน้อยถามว่ามีไหมมันก็ มีแต่ว่ามันน้อยน้อยมากไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนโอเคมันก็ยังมีล่าเพื่อประคองชีวิตเพื่อกิน
ชาวบ้านที่อาศัยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้ ไม่จำเป็นต้องล่าสัตว์ป่าเหมือนในอดีต ที่สำคัญคือการที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมนำชาวบ้านไปมีส่วนร่วม ทั้งการจ้างงานเป็นลูกจ้างเป็นลูกหาบทำให้พฤติกรรม เปลี่ยนนะครับจากการเป็นผู้ล่ามาเป็นผู้อนุรักษ์เพราะพวกเขาได้ตระหนักว่าผืนป่าสัตว์ป่าเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องไปล่าสัตว์เหมือนเมื่อก่อนนั่นเองครับ